โอ้ยพี่ปอนลอยกระทงเนี้ยจะเป็นกระทงหลงทางไหมเนี่ย
จะเป็นกระทงหลงทางไปทำไมเสียเวลาเป็นกระทงหลงเธอดีกว่า
หลงเธอ หลงใครอ่ะ
<laughs> ก็หลงเพียวนี่ไงไม่ทำให้เสียเวลาแล้วแถมผลผลิตดีอีกด้วย
อุ๊ยแล้วเขามีโปรเหรอ
มีสิคะ สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดลดใหญ่ใส่ไม่ยั้งปีละครั้งเท่านั้นค่ะ
ชุดจัดหนักจัดเต็มแก้พืชป่วยต้นโทรมเพิ่มผลผลิตไร้โรคแมลง
ซื้อสองแถมสิบเอ็ด
ซื้อซุปเปอร์เพียวหนึ่งขวดเพียวเม็ดหนึ่งถุงแถมฟรีไปเลยค่ะซุปเปอร์เพียวให้ไปอีกหนึ่งขวดเพียวผงหนึ่งกล่องบรรจุห้าซองเพียวเอ็กให้ไปอีกหนึ่งกล่องบรรจุห้าซอง
จากราคาปกติ เจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบ บาท ลดเหลือเพียง สองพันสองร้อยสิบเอ็ด บาทเท่านั้นค่ะ
ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะคะ
โปรดีๆแบบนี้พลาดไม่ได้นะคะ
พลาดแล้วจะเสียใจนะคะ